สวัสดีครับก็มาเจอกับ TrikkerWonder นะครับ กับข่าวเหมือนจะมีสาระ EP ที่ 39 แล้วครับผม วันนี้มีอะไรรับชมรับฟัง ก็ลองไปรับชมกันดูนะครับ ลองอัปเดตกันดู แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหยุด วันนี้นะครับก็ได้ไปเจอกับคลิปคลิปหนึ่งครับใน Facebook มันเกี่ยวกับเราหรือว่า TrikkerWonder นี่แหละนะฮะ โดยมีการ reaction จากน้องเชฟเจ และก็น้องแนนครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ดีมาก ส่วนตัวเคยกิน หมูเป็นซี่โครงหมูนะของ เชฟเจนะครับ อร่อยมากคุณต้องลองสั่ง เดี๋ยวผมจะแปะ Facebook ลิงก์ของเขาไว้ด้านล่างนะ คุณอยากลองกินแล้วคุณอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลคุณก็ลอง โทรไปสั่งเขาก่อนนะฮะ ก็โทรไปสั่งก่อน1วัน พรุ่งนี้คุณได้กิน อร่อยจริง กินกับข้าวสวยอร่อยมากนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับบ้านนี้นะฮะ บ้านคุณเชฟเจ แล้วก็น้องแนนเนี่ย แล้วก็ เป็นอะไรที่บ้านนี้รักหมามาก จริงๆ อย่างพวก เขามีไซบีเรียน2ตัวครับ แล้วมีหมาปอม3ตัว <laughs> คือเหมือนเปิดฟาร์มหมา โดยเฉพาะนะ เคยพา ปอมทั้ง3ตัว ผมไม่แน่ใจมากี่ตัว แต่วันนั้นมาเยอะมาเยอะอยู่นะ มาเกินตัวหนึ่งแน่ๆ มาเล่นมานั่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กปักกิ๊กกุ๊กกิ๊กมาหลอกเราว่านี่หมีนะ นี่ <laughs> น่ารักดีน่ารักดีนะครับ ใครอยากเจอหมาของเขาหรือว่าหมาปลอมของเขาหรือหมีหรืออะไรเงี้ย ลองให้เขาถ่ายรูปส่งมาให้คุณดูนะฮะเขาน่าจะไม่คิดตังค์นะ แต่ค่า จ่ายให้เขาค่าข้าวหน่อยละกัน ค่ากับข้าว อร่อยอร่อย คุ้มคุ้ม น่าจะประมาณ300 บาท 300 บาทคุณได้แล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร วันนี้ก็ขอบคุณมากนะ น้องเจกับน้องแนนนะครับ แล้วก็เราไปข่าวของเรากันดีกว่า เนอะอ่ะ กลับไปหน้าธรรมดาจ้า ข่าวแรกของเรานะครับ ก็เกี่ยวกับสะพานโกลเด้นเกตครับ พูดถึงสะพานโกลเด้นเกตมันอยู่ที่ไหนครับผม โคราชไม่ใช่ <laughs> มันอยู่ที่ซานฟรานซิสโกครับผม อเมริกานั่นแหละ คราวนี้ มันแปลกตรงไหน สะพานมันก็อยู่มา ผมว่าเป็น100 ปีหรือยังนะ มันก็อยู่มานานแล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ๆครับ มีเสียงหวีดร้องนะครับ มาจากสะพานนี่แหละ เสียงเนี่ยยาวไปจนถึงประมาณ 5 กิโลเมตรครับ ชาวบ้านนี่ก็ตกใจครับ ทุกคนไม่ค่อยกล้าที่จะขึ้นสะพาน หรือว่าขับรถขึ้นสะพานเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเสียงมาจากไหน เดือดร้อนครับ เจ้าหน้าที่ต้องมาตรวจสอบนะฮะว่าเสียงมันมาจากไหน สุดท้ายนะครับ พบว่า เสียงเนี่ยมันมาจาก ทางจักรยานครับที่เพิ่งตัดไปใหม่ติดตั้งกันใหม่นี่แหละเสียงมันก็จะแบบวีดวีดเสียงหอนหอนอืดอืดอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งพอตรวจสอบดีๆแล้วเนี่ยโครงสร้างยังสมบูรณ์ดีอยู่ใช้ได้อีกนานนานเลยไม่มีอะไรนะครับเพียงแค่พอมีสิ่งปลูกสร้างเข้าไปอยู่บนสะพานใช่ไหมก็พอลมมันผ่านสะพานเหมือนไปสะพานพระราม8มันจะมีลมพัดอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็จะมีเหมือนกันลมผ่านช่องทางใหม่มันก็จะมีเสียงออกมา ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่แค่มันดังไปหน่อยแค่นั้นเองนะ ไปข่าวที่2ก็ดีกว่าครับผม ข่าวที่2มีชื่อว่าวันเกิดลูกให้โชคซ้ำสองครับ เรื่องของเรื่องนะครับก็คือ มันจะมีพฤติกรรมของคนเรานะครับเป็นพฤติกรรมปกติที่จะชอบซื้อลอตเตอรี่ชอบเสี่ยงโชคชอบ อะไรก็ว่ากันไปนึกภาพออกไหมคนไทยก็เป็นต่างชาติเขาก็เป็นกันนะ เรื่องของเรื่องนี้เกิดในประเทศอังกฤษครับ ในแถบเกาะ เซน คิส <laughs> นะครับหญิงวัย65ปีนะครับดวงเฮงครับแบบติดลมบนนะโดยการที่เขานะใช้วันเกิดของลูกคนแรกนะครับซื้อหวย แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละ แล้วก็ได้ถูกลอตเตอรี่รอบแรกครับ เป็นจำนวนเงิน 8,666 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 277,300 บาทเอ้ย ครั้งที่2ครับเขาก็ไปที่ร้านอาหารร้านเดิมนะเขาบอกแค่ว่าร้านเป็นร้านอาหารนี่แหละ อยู่ในเกาะเก่าของอังกฤษอะไรประมาณนั้นแหละซึ่งไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ ประเด็นสำคัญคือ ครั้งแรกเขาใช้วันเกิดของลูกคนแรกครับครั้งที่2เขาใช้วันเกิดของลูกคนที่2ครับแล้วได้ถูกลอตเตอรี่จำนวนเงินเท่ากันคือ 8,666 ดอลลาร์ครับ คุณพระอาจจะโชคดีอะไรขนาดนี้ฟังแล้วไม่รู้อยากจะมีลูกหรืออยากจะซื้อหวยหรืออะไรยังไงดีแต่โชคดีปานนั้นมีใครไหมครับ เล่าให้ผมฟังนิดหนึ่ง มีใครไหมที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ถูกลอตเตอรี่พร้อมกันหรือว่า ติดกัน2รอบโดยใช้วันเกิดของลูกของสามีของอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวก่อนนะลูก2คนอันนี้ได้แต่สามี2คนนี้คงไม่น่าใช่เอาเป็นว่า ถ้าใครนะเคยถูก2ยังไงบอกเลขกันบ้างนะ <laughs> ไม่ใช่สิเล่าประสบการณ์ให้เราฟังหน่อยว่าคุณถูกยังไงอะไรยังไงอยากรู้ ไม่ต้องมาเล่าให้ผมฟังว่าคุณมีผัว2คนแล้วมีสามี2คนหรือ มีแฟน2คนภรรยา2คนไม่ต้องขอบคุณมากนะแล้วก็ต้องใช้วันเกิดของแฟน2คนเลย ไม่อยากรู้เรื่องนั้นนะฮะตอนนี้ มีประเด็นเรื่องนี้เยอะกันแล้วนะครับผม <laughs> เนอะน่าจะเคยตามข่าวผมขอไม่พูดเรื่องนี้ก็แล้วกันนะแต่เอาเป็นว่า มีก็มาบอกมาแบ่งกันเลยดีกว่าเอาเงินมาแบ่งกันบ้างก็ดีนะครับ <laughs> ครับผมก็หมดไปแล้วนะครับ2ข่าวของวันนี้นะฮะยังไงก็ขอบคุณน้องเจอีกทีหนึ่งนะไหนๆก็พูดละมันมีประเด็นนิดหนึ่งเรื่องที่ ไอ้น้องเจเนี่ยมันพูดถึงไว้ก็คือ มัน รายการผมนะครับช่องผมมีแจกของรางวัลจริงครับมีจริงๆนะแต่ว่ามันแจกไปแล้วไง มึงใช้กูแจกอีกแล้วเหรอไอ้เจ <laughs> ไอ้เชฟเจมึง <laughs> เอาเถอะไม่เป็นไร ถ้าน้องพูดอย่างนั้นพี่ก็พร้อมแจกได้ มาเอาเป็นว่าผมจะคิดกิจกรรมขึ้นมา1ครั้งอีกครั้งหนึ่งกันละกันนะครับผมแต่ว่าก็จะมี condition อะไรของมันอย่างเช่นพวกกดไลค์กด Subscribe หรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองตามข่าวกันละกันนะอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้านะครับคือประเด็นของมันคือผมอะเพิ่งซื้อบ้าน อีก2เดือนผมคงได้เข้าไปอยู่บ้านใหม่ แล้ว ใช้เงินเยอะคุณรู้คุณทุกคนน่าจะรู้ดีการย้ายเข้าอยู่บ้านใหม่ใช้เงินเยอะ แต่ไม่เป็นไร ผมยินดีแจก แค่ร่วมกิจกรรมกับเราก็แล้วกันนะเรายินดีแจกให้นะครับวันนี้ก็ขอไปแล้วครับ มีอะไรที่พูดผิดพูดถูกพูดไปกระทบกระทั่งใครพูดอะไรไม่ดีก็ feedback กันไว้ด้านล่างแล้วก็ขออภัยณที่นี้นะฮะ วันนี้ไปละจ้าหวัดดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฝันดีครับบ๊ายบาย